เอ๊ะ ใครมา กินอะไรไม่ไหม ไก่
Lovely Kids Thailand
สำเนาบัตรประชาชนสอง อืม ครบแล้วมั้ง
อ้าววัน จะไปไหนแต่เช้าเหรอลูก
อ๋อ วันนี้หนูเตรียมตัวจะไปสมัครงานค่ะแม่
ดีแล้วลูกขยันขยันเข้าไว้
ค่ะแม่ หนูว่าจะทำงานเก็บเงินไว้ซื้อบ้านสักหลัง จะได้ไม่ต้องมาลำบากพี่ลูกหมูเขา
ไม่หรอกวัน พี่เขาไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรอกลูก
รู้ค่ะแม่ แต่หนูก็เกรงใจพี่เขาอยู่ดี
จ้า แล้ววันนี้หนูจะกลับกี่โมงล่ะลูก
อืม น่าจะเย็นๆนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะแม่
อ๋อไม่มีอะไรหรอกลูก แม่แค่อยากทำอาหารเย็นรอน่ะ พวกเราไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันมานานแล้วลูก
ได้สิคะแม่ เออ แต่เห็นพี่ลูกหมูบอกว่าวันนี้จะไปทำงานต่างจังหวัด จะกลับมาบ้านหรือเปล่าคะ
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวแม่ไปถามพี่เขาก่อนว่าพี่เขาจะกลับไหม
อ๋อ ได้ค่ะแม่ ยังไงก็บอกหนูแล้วกันนะคะ
จ้า
เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โชคดีนะลูก
ค่ะอ๋อคุณแม่คะหนูฝากเก็บจานด้วยนะคะ
อืม ได้จ้ะ นี่ลูกหมู
ค่ะแม่
เห็นว่าวันนี้หนูจะไปทำงานต่างจังหวัดเหรอลูก
อ๋อ ใช่ค่ะ วันบอกเหรอคะ
จ้า แล้ววันนี้หนูจะกลับบ้านไหม
อืม หนูก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะจ๊ะแต่หนูบอกอีกทีนะคะ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวโทรบอกแม่ด้วยนะ
จ้ะ เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะ
อืม ไป
ค่ะ ได้ค่ะบอส ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ทุกคน บอสบอกว่าเราไม่ต้องไปต่างจังหวัดแล้วนะ ลูกค้า cancel แล้ว
เฮ้ยจริงดิ
จริง
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีสิจะได้พักผ่อนสักที
เฮ้ย งั้นวันนี้เราก็กลับบ้านไวได้ดิ
ก็ใช่นะสิ
แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ พัสดุเหรอคะ เข้าไปส่งได้เลยค่ะ ที่บ้านมีคนอยู่ค่ะ ค่ะ
ลูกหมู เย็นนี้ว่างปะไปหาอะไรกินกัน
อืม ฉันคงไปไม่ได้อ่ะ ฉันมีนัดกับที่บ้าน เอาไว้วันหลังแล้วกันเนาะ
อืม เออ แล้วเช็คอะว่างปะ
เออฉันว่างพอดีเลย
อ่าโอเคดิวงั้นไว้หาอะไรกินกัน เสียดายจังลูกหมูไม่ว่างอะ
เออนั่นน่ะสิไม่ครบแก๊งเลยอ่ะ
อืมเอาหน่าเอาหน่าไม่เป็นไร ไว้วันหลังก็ได้
อืม
เนาะ
ไก่ทอดพริกไทยดำลูกๆต้องชอบแน่ๆเลย หืมหอมอ่ะไม่ได้ทอดซะนานเลย เอ๊ะ ใครมา มาแล้วค่ะ
พัสดุมาส่งครับของคุณลูกหมูครับ
มีเก็บตังค์ไหมคะ
ไม่มีครับ สักครู่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ลูกหมูนี่สั่งของเก่งจริงๆเลย กินอะไรไม่ไหม ไก่
คุณแม่คะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
แม่ ทำไมแม่สะเพร่าอย่างเงี้ยฮะ ทอดไก่ภาษาอะไร ไฟจะไหม้บ้านหนูอยู่ละ
อืมแม่ขอโทษ
พี่ลูกหมู จะไปตะคอกใส่แม่ทำไม แม่เขาไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันก็ไม่เกี่ยว ถ้าบ้านหนูไฟไหม้ขึ้นมา แม่จะรับผิดชอบไหวไหม
แม่ขอโทษจริงๆ
สงสัยแม่จะอยู่นี่ไม่ได้แล้วแหละ ถ้าขืนแม่ยังอยู่ต่อ บ้านหนูเหลือแต่ซากแน่ หนูจะส่งแม่กลับไปอยู่บ้านยาย
พี่ลูกหมู ทำไมพูดกับแม่แบบนี้ล่ะ
เธอเงียบไปเลยวัน แม่ผิดฉันพูดได้
นี่พี่ฟังเหตุผลของแม่ก่อนสิ ไม่ใช่เอาแต่ว่าแม่ไม่ฟังอะไรเลย
ได้ ลองพูดมาสิ เหตุผลมันจะฟังขึ้นไหม
ไหนลองเล่าให้ฟังสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น
คือว่าแม่
ของคุณลูกหมูนะครับ
มีเก็บตังค์ไหมคะ
ไม่มีครับ สักครู่นะครับ ขอบคุณมากครับ
พี่ลูกหมู ต้นเหตุมันก็เกิดจากพี่นั่นแหละ
หนูขอโทษค่ะแม่ ที่หนูไม่ฟังเหตุผลแม่ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกลูก ความจริงมันก็เป็นความผิดของแม่ที่ทำให้บ้านหนูเกือบพัง
พี่หนูถามจริงเหอะ พี่เป็นห่วงแม่บ้างไหมเนี่ย หรือว่าเป็นห่วงแต่บ้าน
จริงสิ หนูควรเป็นห่วงแม่มากกว่าเป็นห่วงบ้าน หนูมันแย่จริงๆค่ะแม่
ช่างมันเถอะลูก แม่ก็แค่จะทำกับข้าวไว้รอกินพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่คงไม่ได้กินแล้วล่ะ เพราะมันไหม้หมดแล้ว
ใครบอกจะไม่ได้กินล่ะคะ
หืมหมายความว่าไงลูก
<laughs> ก็หมายความว่าหนูจะเข้าครัวเองไงคะ แม่รอชิมฝีมือหนูได้เลยนะ
โอ้จริงเหรอลูก
จริงค่ะ ป่ะวัน ไปทำกับข้าวให้แม่กินกัน
ค่ะ
รอแป๊บนึงนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand